สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผม ที่ช่องบาบูสินค้าเกษตรของเรา แดดร่มลมตกครับผมบ่ายนี้ ผมจะพามาดูวิธีการปลูกช้างแดงชุมพรนะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหากล้วยไม้ที่ออกดอกทั้งปี ทนแดด ปลูกออกดอกทุกพื้นที่ ขยายพันธุ์ง่าย ดอกสีแดงเป็นช่อ ดอกออกทนนานนะครับผม ช้างแดงชุมพรเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก สำหรับท่านที่ชอบกล้วยไม้ รับไปปลูกใส่กระถางได้เลยแบบนี้นะครับผม จะเห็นได้ว่ากระถางที่ผมใส่วันนี้ผมจะปลูกใส่กระถางโมเดิร์นสี่เหลี่ยมนะฮะ ความสูงสูงประมาณเกือบเมตรครับผมแล้วก็จะมีกระถางโอ่งมังกรใบใหญ่ ใบขนาดเล็กลงมานิดนึงนะครับผมแล้วก็มีกระถางพลาสติก ช้างแดงชุมพรสามารถใส่ได้แบบนี้ทั้งหมดเลยหรือแม้ปลูกกระทั่งใส่ ปลูกกับ ท่อซีเมนต์นะครับผมท่อซีเมนต์ก็สามารถปลูกใส่ได้เหมือนกัน วัสดุปลูกของช้างแดงชุมพรก็จะเป็นง่ายๆเลยเน้นอะไรที่ โปร่งอุ้มน้ำ ก็จะมีกาบมะพร้าวแบบสับนะครับผมดินปลูกต้นไม้แบบนี้นะครับถุงละยี่สิบบาท แล้วก็กาบมะพร้าวแบบนั้นเลย ผมจะใช้แบบง่ายๆแบบนี้เลย ช้างแดงชุมพรปลูกง่ายครับผม ขนาดที่ขนาดที่ผมเราผมเราขายจะเป็นต้นประมาณนี้เลย ต้นใหญ่ประมาณนี้เลย ผมสูงร้อยแปดสิบสองนะครับ เทียบดูได้เลย เนี่ย จะเท่าประมาณเมตรกว่า เนี่ยครับ เนี่ยเลย ต้นใหญ่ ลักษณะของการขยายพันธุ์ของช้างแดงชุมพรจะแตกหน่อแบบนี้ออกมานะครับผม เราสามารถตัดที่หน่อแตกออกมาแบบนี้เอาไปขยายพันธุ์ได้ จะเป็นรากอากาศนะครับผมรากอากาศเขาจะออกมา อันนี้ผมปลูกไว้ประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วเห็นไหม ไป close up ดูที่รากที่เขากำลังเดินเลยฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนู้นเลย เดินรากเดินได้เร็วมากนะครับผม แรกๆเอาไว้ในร่มรำไรก่อนก็ได้ครับผมอนุบาลเขาไว้ในร่มรำไรก่อนนะครับผม แล้วเขาก็จะมีรากอากาศออกมาแบบเนี้ย นะคะ ต่อไปเอาไปไว้ที่แดดได้เลยถ้าเขารากเขาเดินเยอะแล้วนะครับผมเขาเป็นกล้วยไม้ที่เป็นรากอากาศนะครับผมกินอาหารโดยทางอากาศนะ อันนี้ต้องแจ้งให้ทราบก่อน ผมจัดจำหน่ายนะครับผมผมมาคุยราคาก่อนสำหรับใครที่อยากได้เอาไปปลูก จัดจำหน่ายหนึ่งเซตสามต้นใหญ่แบบนี้ หนึ่งเซตสามต้น ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่ง ปกติเราขายต้นละสี่ร้อยครับ ค่าส่งเราจะใช้กล่องยาวส่ง แล้วก็ค่าส่งก็จะประมาณเกือบสองร้อย ค่าส่งแพงครับ อันนี้ผมต้องแจ้งก่อน อันนี้เราจัดจำหน่ายหนึ่งชุดสามต้นแบบนี้หนึ่งต้นนะฮะ สองต้นสามต้นแบบนี้ ในราคา หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งสำหรับใครที่อยากได้ไปเซ็ต เซ็ต เซตที่ใหญ่กว่าสามต้น หนึ่งพันสองร้อย ก็จะเป็นเจ็ดต้น สองพัน ส่งฟรีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม สำหรับท่านใดที่สนใจทักแชทหรือแอดไลน์มาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับรูปดอกผมจะขึ้นให้หน้าคลิปแล้วก็หลังคลิปนะครับผมว่าดอกเขาเป็นยังไง เรามาดูวิธีปลูกกันเลย ผมจะปลูกให้ดูเลยสำหรับช้างแดงชุมพรวันนี้ จะเลือกต้นที่แบบ ใหญ่กลางเล็กนะครับผมสำหรับใคร ที่ อยากปลูกแล้วเป็นช่อใหญ่ขึ้นมาเลย ก็เลือกกระถางใหญ่ๆหน่อย จะได้ไม่ต้อง ย้ายกระถางบ่อยนะครับผมแล้วปลูกกระถางละสามต้นก็ได้นะครับ แล้วปลูกไปในทิศทางเดียวกันเวลาเป็นพุ่มเขาจะได้เป็นพุ่มขึ้นมาสวยเหมือนเราจัดดอกไม้ อ่ะผมจะเลือกให้ดูเลย เวลาเขามาเขาจะมาแบบนี้แล้วมีรากแบบมาแบบนี้ใช่ไหมครับ รากอากาศเข้ามาแบบนี้ เราจะตัดออกเลยเดี๋ยวเขาแตกใหม่รากอากาศตัด ตัด ตัดครับ ตัดง่ายๆเลย แล้วก็ดูใบตรงนี้หน่อยเอาใบออก พอให้เสียบลงดินได้เนาะ เดี๋ยวเขาก็แตกตัวใหม่ขึ้นมานะครับ ไม่ต้องห่วง ผมตัดออก อันนี้ ต้นนี้กระถางนี้ผมจะปลูกเพื่อจะให้เป็นช่อใหญ่นะครับผม ผมใส่วัสดุปลูกทั้งหมดแล้วก็จะมีกาบมะพร้าวสับนะครับผมดินนะฮะ ผมจะปลูก สักสามต้นสามยอดให้เรียงลำดับกันเป็นกอ เสียบลงไปอย่างนี้เลยครับง่ายๆ เสียบลงไปเลยแบบนี้หนึ่ง เดี๋ยวหาต้น กลาง ขนาดกลางก็จะเป็นประมาณนี้หนึ่งผมจะเอาต้นนี้ไว้โชว์หน้าบ้านครับ ก็ตัดเหมือนเดิมเลยง่ายๆ แล้วรากเขาก็เกิดใหม่ สอง ปลูกไปให้ทิศทางเดียวกันนะครับผมปลูกไปในทิศทางเดียวกันแบบนี้เห็นไหมเวลาใบมันแตกหน่อออกครับผมใบมันจะได้ออกมาเป็นพุ่มสวยเป็นช่อสวยนะเหมือนเราจัดดอกไม้นี่แหละสำหรับใครที่ชอบปลูกก็จะประดิษฐ์ประดอยไปด้วย แล้วเลือกต้นที่เป็นยาวๆอีกต้นหนึ่ง นะครับผมก็จะมาประมาณนี้ ผมจะปลูกไล่ลำดับกันเลยเนาะ เวลาออกช่อจะได้ออกช่อสวย มันจะได้เป็นพุ่มอลังการเห็นไหมความ ไล่ระดับกันมาเราก็เหน็บเขาลงไปแบบเนี้ย เล็กกลางใหญ่ขึ้นไปแบบนี้ มันจะสวยขึ้นมาเลยเวลาออกดอกจะออกเป็นช่อพุ่มสวยแล้วเวลาแตก แตกหน่อก็จะแตกสวยนะครับผม มาอีกหนึ่งต้นเลยนะครับ เดี๋ยวหาเลือกต้นสวย สำหรับใครสนใจนะ ทักแชทแอดไลน์มาเลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด นะครับผมสำหรับช้างแดงชุมพรเป็นกล้วยไม้ป่าแท้ที่หายากนะครับผมแล้วก็ออกดอกทั้งปีนะครับ ออกดอกทั้งปี <coughs> ดอกทนครับทนแดดเลี้ยงง่ายอ่ะปลูกเหน็บลงไปเลยแบบนี้ พอสมควรนะครับ ปลูกอีกเสียบอีกเนาะ ก็ตัดมาทำเหมือนเดิมเลยตัดง่ายๆอันนี้ก็เล็มรากออก เดี๋ยวเขาก็แตกแทงตัวใหม่ขึ้นมานะครับ เรามีจัดจำหน่ายตลอดนะครับผมกล้วยไม้ช้างแดงชุมพรหรือว่าไม่จะเป็นกล้วยไม้ต่างๆวันนี้ผมตัดมาทั้งหมดห้าสิบต้นครับ พร้อมส่งเลยนะครับผมส่งเราส่งทางบริการขนส่งเคอรี่นะครับผมส่งแบบ วี ไอ พี ส่งแบบเร็วทั่วประเทศไม่ต้องห่วงนะฮะเราใส่กล่องส่งไปให้ท่านเรียบร้อยแตกหักเสียหายเราเคลมนะครับ สำหรับช้างแดงชุมพร แล้วก็เราจะเป็นฟอร์มตรงสวยทั้งหมด ผมก็จะปลูก เดี๋ยวแป๊บนึงผมเห็นอีกต้นหนึ่งที่ผมตัดมาแล้วผมนี่มาด้วย ก็จะเลือกต้นยาวๆต้นหนึ่งก่อน ต้นนี้ต้นนี้ก็จะมาแบบนี้ก็เสียบไล่เหมือนเดิมเลยนะ ก็เสียบไล่ เวลาเขาออกดอกมันจะได้สะพรั่งสวยเห็นไหมฮะอันนี้มันเป็นแค่ใบมันก็ดูฟอร์มสวยแล้วนะคะผมแล้วก็แป๊บเดียวเขาก็รากเดินเลยคุณไม่ต้องห่วงเลยแล้วคือผมกลัวเขาขยับเขยื้อนผมก็จะเอากาบมะพร้าวแบบเนี้ย เอามาบล็อกไว้เอามาบล็อกไว้กลางๆเนี่ยกาบมะพร้าวแบบนี้นะครับ หรือใครจะเสียบไว้อย่างนี้ก็ได้เขาก็ไม่เป็นอะไรง่ายผมก็จะบล็อกไว้อย่างนี้เลย ก็ไล่บล็อกเขา เพื่อไม่ให้เขาเขยื้อนเนาะ ไล่บล็อกลงไปเลย ช้างแดงชุมพรเป็นกล้วยไม้ที่ทนแดดเลี้ยงง่ายครับผมดอกทนออกดอกทั้งปีนะครับผม เป็นกล้วยไม้ที่ขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อขยายพันธุ์เร็วครับไม่ต้องห่วงเลย เนี่ยดูผมเสียบไปอาทิตย์เนี่ยกระถาง ใครจะเอาไปเสียบกระถางแล้วต้นแบบนี้ก็ได้ไปดูเลยรากเขาเดินหมดแล้วนะครับรากเขาเดินหมดแล้วนะ รากเดินเร็วมากแล้วก็ แรกๆเอาอนุบาลเขาไว้ในร่มลำไรก่อนครับพอเขาแบบเริ่มรากเดินเยอะแล้วอ่ะ ก็ค่อยเอาเขาออกแดดได้อยากเอาไปโชว์หน้าบ้านอะไรเงี้ยคือได้เลย เป็นกล้วยไม้ที่ค่อนข้างสูงค่ะอลังการ ยาวถึงหลังคาเลยก็มีเวลาเขายาวขึ้นแล้วก็ตัดโดยการขยายพันธุ์เลยครับผมอันนี้ เห็นไหมก็จะดูสวยขึ้นมามันก็เหมือนเป็นการจัดไม้ใบเลยค่ะคืองามผมก็จะบล็อกไว้ บล็อกไว้ไม่ให้เขาเคลื่อนเนาะเวลานั้นเขาก็จะแตกออกมาสวยๆกระถางเราสามารถใส่กระถางโมเดิร์นแบบสมัยใหม่ได้เห็นไหมแบบนี้ ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องใส่กระถางแบบมังกรแบบสมัยโบราณแบบนี้นะคะ สำหรับใครที่จัดสวนคุณสามารถเอาไปใส่กระถางโมเดิร์นแบบนี้ได้สวยค่ะเก๋ ก็เป็นโมเดิร์นร่วมสมัยออกมาสวยผมก็จะบล็อกแบบนี้ไว้ ได้ละสองกระถาง เห็นไหม ก็จะดูสวยขึ้นมาเลยนะคะ เวลาเป็นพุ่มเป็นช่อใหญ่ออกดอกเขาก็จะออกมาอลังการเลยเดี๋ยวผมจะปลูกให้ดูในกระถางโอ่งมังกรอีกนะครับผมโอ่งมังกรตัวนี้ผมก็จะ ผมก็จะปลูก จะปลูกสักสองต้น อย่างละสองต้น เนี่ยหาเวลาไปมันเป็นหน่อขยายพันธุ์โดยการแตกหน่อเห็นไหมเขาก็จะแตกขึ้นมาอันนี้มีสองหน่อนะฮะอันนี้หนึ่งหน่ออันนี้สองหน่อเห็นไหม แบบเนี้ย ผมจะปลูกให้ดูอีกสักหนึ่งกระถาง นะครับ การรดน้ำก็พ่นน้ำได้วันวันละหนึ่งครั้งได้ปกติเลยครับ ก็เหมือนทั่วไปเลยเหมือนกล้วยไม้ทั่วไปเลย ผมจะปลูกกระถางละต้นดีกว่า <coughs> นี่แค่นี้เลยง่ายๆเอากาบมะพร้าวหน่อยให้เขาชุ่มชื้น สำหรับผมผมก็ใส่แค่นี้เลยไม่ได้ใส่อะไรลำบากยากเลย <coughs> กดลงหน่อยให้เขาบล็อก ก็เอาอันนี้ลงหน่อยกาบมะพร้าวตัวนี้ลง นะครับ ปลูกง่ายค่ะวัสดุในการ อ่าปลูกก็หาง่ายด้วยไม่ได้หายากครับเห็นไหมได้แล้วหนึ่งกระถางแบบนี้ เขาก็ขยายจะอยากขยายขึ้นสวย ปลูกกระถางใหญ่ฝั่งนี้ผมจะไปเรียงฝั่งนู้น <coughs> ปลูกกระถางใหญ่ ช่อนี้ ขอปลูกช่อนี้เพราะมันแตกช่อออกมาเดี๋ยวมันก็คงเป็นกอสวย นะครับรากตรงนี้สามารถตัดออกได้เลยเดี๋ยวเขาก็แตกรากใหม่เพราะเขาเป็นรากอากาศเนาะ อันนี้ผมก็ใส่เหมือนเดิมเลยกางเกณฑ์ให้เขาอยู่ตรงกลางอะครับผมแล้วก็เสียบลง แค่นี้เองง่ายๆนะครับ แล้วก็ใส่กาบมะพร้าวให้พยายามให้เขาอุ้มน้ำหน่อย เพราะว่าช่วงนี้หน้าฝนอะไรที่เป็นโปร่งๆเขาก็จะช่วยไม่ให้อมน้ำมากแล้วเขาก็จะไม่ตาย เนี่ยครับ ใส่แบบนี้เลย ผมก็บล็อกเหมือนเดิม ใครสนใจนะหนึ่งเซตนะคะผมสามต้นต้นละประมาณเมตรกว่า หนึ่งพันสองร้อย บาทส่งฟรีนะครับผมสำหรับเซตใหญ่เจ็ดต้น สองพัน ส่งฟรีเช่นกันขนาดนะครับผม ใครสนใจ add ไลน์โทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด สำหรับช้างแดงชุมพรนะครับผม เหนื่อยแหกเลยปลูกแค่นี้ เดี๋ยวผมจะปลูกกระถางเล็กอีกให้ดู สักสองสามต้น ปลูกให้หมดเลยกระถางที่เอามานะฮะ ใครที่เป็นสวนนะครับผมเอาไปปลูกเป็นรั้วรอบขอบชิดได้เลยสวยครับ คือไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วไม้เราไม่ใช่ไม้ฟาร์มนะคะเป็นไม้ที่เลี้ยงแบบบ้านๆเขาก็จะทนต่อพวกโรค นะครับผม เขาจะทนต่อพวกโรคต่างๆเนาะ เดี๋ยวกระถางใหญ่อันนั้นใส่อีกต้นนึงดีกว่า ก็จะปลูกผมก็ขยายพันธุ์อย่างเงี้ยครับผมไปเรื่อยๆ ใส่ไปอีกต้นหนึ่งเวลาออกดอกจะได้สะพรั่งสวยนี่เห็นไหม ก็สวย ใครอยู่ว่างๆนะปลูกได้สำหรับผมผมถ้าเป็นผมผมจะเอาเซตใหญ่เลย คุ้มกว่าปกติผมขายต้นละสี่ร้อยนะครับผมพอค่าส่งมันแพงครับ ส่งทีค่าส่งแพงเอาก็เอาให้คุ้มไปเลย นี่ครับชุบใส่ดินลงไปแล้วดินก็เป็นดินปลูกต้นไม้แบบนี้เลยง่ายๆนะ กิ่งนี้จะเบี้ยวหน่อย ก็จะใส่ ชุบลงไปเลย ตัดให้แน่นหน่อย ถ้าเขามีดินเขาก็จะแน่นนิดนึงเพราะว่า กดลงนิดนึง ช้างแดงชุมพรนะโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปดนะครับผม หรือที่บ้านใครมีกระถางแบบนี้ หาซื้อกระถางโอ่งมังกรไม่ได้ กระถางพลาสติกแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมใส่ดินแล้วก็ใส่กาบมะพร้าวก็เสียบลงเลยเขาก็จะอยู่แตกมาเหมือนกัน นี่ เราเพาะพันธุ์เขาไว้ก่อน เห็นไหมสวยมากนะครับผมช้างแดงชุมพร ย่าใส่กาบมะพร้าวอีกปลูกให้เสร็จ น้องหมาก็มาช่วยปลูกด้วย ผมก็จะใส่ไปให้พูนๆเนาะเพราะว่า เดี๋ยว ฝนตกโดนฝนโดนน้ำอีกมันก็จะลดลงไป มันก็ได้แบบมีที่ยึดพอที่ยึดไม่ล้มมันก็จะติดง่าย วัสดุปลูกก็หาอะไรโป่งๆแบบนี้ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมและกดติดตามให้เราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจนะ เรามีกล้วยไม้ป่าทุกชนิดจัดจำหน่ายตลอดนะครับผมสามารถสอบถามได้เราหาให้ท่านได้เนาะ นี่ จะสวยงามตามท้องเรื่อง นี่เรียบร้อย วิธีปลูกง่ายๆของช้างแดงชุมพรเลยครับเนี่ยเห็นไหมผมปลูกแป๊บเดียวก็ได้เต็มแล้ว คิดดูเวลาออกดอกจะสวยขนาดไหนเหงื่อได้เหงื่อมากครับตอนบ่าย สำหรับใครที่สนใจนะ ช้างแดงชุมพรนะครับผมเราจัดจำหน่ายหนึ่งเซตแบบนี้สามต้นนะฮะ หนึ่งเซตสามต้นแบบนี้อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทพร้อมส่งเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้หนึ่งต้นก็บอกหนึ่งต้นสี่ร้อยแต่มีค่าส่งสองร้อยนะฮะ เพราะค่ากล่องแพงมาก แล้วก็ค่าขนส่งโลจิสติกมันขึ้นนะฮะอันนี้ทุกคนรู้เนาะเพราะค่าน้ำมันอะไรต่างๆมันขึ้นนะครับทุกอย่างมันขึ้น หนึ่งต้นสี่ร้อยค่าส่งหกร้อยแต่สามต้น หนึ่งพันสองร้อย ส่งฟรีเจ็ดต้นนะครับผมเจ็ดต้น สองพัน บาทส่งฟรีสำหรับท่านใดที่สนใจทักแชทหรือแอดไลน์มาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า แปด แปด ช้างแดงชุมพรกล้วยไม้ที่ทนแดด ออกดอกได้ทุกพื้นที่ของประเทศไทยเลี้ยงง่ายสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ